เราจะผลักดัน character แบบที่มันเป็นไทยแบบนี้ ขึ้นไปสู่นานาชาติได้ แล้วเราก็กำลังสื่อสาร ไม่ว่าจะเรื่องผีของคุณน่ะจะมาจากโลกตะวันตก โลกตะวันออกก็มีเรื่องผีไม่เหมือนไม่ต่างกัน
เส้นแบ่งระหว่างความน่ารักกับความน่ากลัวของผีแต่ละแบบไม่มีอยู่ในงานทั้ง สิบ แบบของคมกฤษเทพเทียนชุดนี้เลยนะคะ เพราะว่าเน้นเรื่องความน่ารักล้วนๆ ทั้งที่ออกแบบมาจากเรื่องผีค่ะ แต่กว่าจะทำได้ครบต้องใช้เวลานานถึง สาม ปีทีเดียว เพราะว่าต้องสวมคาแรคเตอร์เด่นๆ เช่น Pumpkin Ghost ประจำเทศกาลฮาโลวีนในวัฒนธรรมตะวันตก ผีในแฟรงเกนสไตน์ ผีเจียงซือหรือว่าผีดิบจีนค่ะ ที่ยุคหนึ่งดังจากหนังฮ่องกง เรื่องผีกัดอย่ากัดตอบ มาจนถึงผีไทยๆอย่างกุมารทองค่ะ ซึ่งทั้งหมดมาในหน้าเดียวกัน แต่งผีขึ้นจากมอมมาร์ชเมลโล่ที่ออกแบบไว้ด้วยแรงบันดาลใจจากประติมากรรมมอม สัตว์หิมพานต์ในวัดพระธาตุขามแก่น เพราะไม่อยากเห็นฝีมือช่างท้องถิ่นถูกด้อยค่าค่ะ และเพื่อย้ำว่าศิลปะจากภาคอีสานสามารถต่อยอดเป็นงานชิ้นใหม่ๆได้แบบไม่จำกัดกรอบความคิด เตรียมแสดงในงานสยามฮาโลวีนค่ะ
เรื่องผีมันเป็นเรื่องแรกๆที่เราฟังกันจนพอดแคสต์มันเริ่มเยอะหลายๆอย่างจนที่เราเห็นหลายๆช่องทางมีประวัติศาสตร์มีเรื่องเล่าของคดีฆาตกรรมอะไรก็แล้วแต่ มันก็เลยเหมือนเราผูกพันช่วงโควิดก็เลยแบบติดต่อพวกพวกอาที่เขาเคยวาดการ์ตูนเล่มละบาทสมัยผมจะเป็นเล่มละหนึ่งบาททุกวันนี้น่าจะสิบห้าบาทยี่สิบบาทผมไม่มั่นใจก็จะเป็นการเล่าเรื่องเรื่องเล่าขนาดเล็กแหละอย่างที่เราเคยคุยเรื่องเล่าผีเรื่องเล่าอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นเรื่องเล่าของชาวบ้าน เรื่องเล่าผีเรื่องเล่าชาวบ้านเรื่องเล่าแบบนี้เป็นเป็นเรื่องเล่าที่ที่มันสะท้อนมนุษย์สะท้อนสังคมจริงๆหิมพานต์นั้นเป็นโลกแสดงให้เห็นถึงการที่ไร้ซึ่งกรอบของรูปแบบ และมันทำให้เขาเป็นอิสระ และมันทำให้เกิดความเป็นไปได้ใหม่ๆผมว่าในโลกของตะวันตกกำลังสนใจเรื่องความเป็นไปได้ใหม่ๆมากๆ
เรื่องเล่าที่มากับงานออกแบบสำคัญไม่แพ้ไอเดียกับฝีมือค่ะ เพราะที่ผ่านมาเคยมีงานอาร์ตทอยผีไทย ขับเคลื่อนด้วยวิธีคิดแบบนี้มาก่อน รวม ห้า แบบในคอลเลกชัน สร้างจากลายเส้นไทยครั้งนั้นนะคะ ก็เป็นการร่วมงานกับแดนสุดสาครและสุรพลล่อใจ จนออกมาเป็นชิ้นงานที่มีเรื่องราว คล้ายกับที่เห็นมาจากการ์ตูนผีเล่มละบาท ซึ่งเป็นงานร่วมสมัยที่ศิลปินทันอ่านในวัยเด็กค่ะ ความประทับใจเรื่องเล่าส่งต่อมาถึงอาร์ตทอยในปัจจุบัน ซึ่งแข่งขันกันที่ไอเดียและเปิดกว้างกับการทำงานอย่างมาก ทำให้ศิลปินออกแบบจากสิ่งที่ตัวเองสนใจ และไม่ยากที่จะเข้าถึงนักสะสมและวงการอาร์ตทอยค่ะ
วันนี้ ลูกค้าผมเริ่มเป็นธรรมชาติขึ้นทุกคนคุยประวัติศาสตร์กันแบบ คือคุยกันเลยเหมือนไปหามาเลยอย่างเงี้ยถึงเวลาอาจารย์อย่างนี้อย่างนี้ที่อาจารย์ทำตอนนั้นน่ะมันอยู่ในอันนี้นี่นี่ผมมีลูกค้าตั้งแต่พระผมมีพระนะครับมีพระผมมีพราหมณ์ พระพราหมณ์ผมมีนะผมมีตำรวจผมมีทหารผมมีพยาบาล คิดดูว่า สินค้าที่ที่ที่เรากำลังพูดเนี่ยมันเป็นพื้นที่ใหม่ที่ทำให้คนเข้าถึงศิลปะได้หลากหลายอาชีพ ก่อนหน้านั้นมันจะเหมือนต้องคนในวงการศิลปะที่จะมาดูเราคนที่ชอบศิลปะบ้างถึงจะมาดูงานเราเราก็มีความเฉพาะตัวเราอยู่แต่ว่าเราเปิดฟังรับฟังไอเดียอัพรับฟังคนรอบๆข้างมากขึ้นหรือพูดง่ายๆคือก็เราก็ฟังลูกค้าเรามากขึ้นแล้วบางครั้งสิ่งที่เราฟังลูกค้ามันก็กลับมาให้เรามามองเรื่องคอนเซปต์ใหม่ เราค่อยๆทำให้มันง่ายขึ้น ศิลปะไม่ควรยากครับมันไม่ควรจะยากมันควรจะง่าย และมันก็ มีคุณค่ามันในเชิงลึกที่มันยากขึ้น
Giant Twin อาบเฉาไม่อาบเฉาและหิมพานต์มาร์ชเมลโล่เป็นผลงานก่อนหน้าที่คมกฤษเทพเทียน สอดแทรกเกร็ดความเป็นไทย ซ่อนให้ลุ้นสนุกในแบบกาชาปองค่ะ โดยประสบการณ์กว่า ห้า ปี นับจากเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัย จนออกมาทำงานสตูดิโอผลิตงานเต็มเวลา เห็นว่าข้อจำกัดอยู่ที่ทุนผลิตสูง
แต่บางคนก็คิดว่าทำของตัวเองก่อนไม่ไม่ว่ากันเพราะว่าเราก็
ทำให้ศิลปินจำนวนไม่น้อยที่สนใจยังไม่เข้าสู่ตลาดค่ะ แต่ว่าก็มีแนวโน้มดีขึ้น เพราะว่าสายผลิตหันมาจับเทรนด์อาร์ตทอยและคนซื้อเห็นมูลค่าจากการสะสม เทียบกับมูลค่าอาร์ตทอยในตลาดโลกที่เพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ
เยอะครับพอถ้าเกิดมีศูนย์มีดาวอะไรก่อนเกิดห้าปีต้องทำ